ขอถ่ายหน่อยนะ เอาไปลงโซเชียล กินข้าวหรือยัง ฮะ
เร็วครับ
อะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร
อ่าไปเล่นทุกบ้านเหรอ
กินข้าวแล้วเหรอ
โอ้ยถึงมากเลย
พูดชัดๆดิ
อ่าไปเรียนรู้บ้านเหรอ
อ๋อไม่บอกเหรอ
ไม่บอกไม่ได้
เออ อยากคุยกันไหมล่ะ อยากคุยด้วยไหมล่ะ
โอ้ยถึงมากเลย
กินกับข้าวเย็นเหรอ ข้าวเย็นที่ไหนล่ะ
อ่าไปเรียนรู้บ้านเหรอ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้ว
ตัวไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ทำไมต้องพูดในลำคอล่ะ
โอ้ยถึงมาก
พูดชัดๆหน่อยได้ไหม
อ่าไปเรียนรู้บ้านเหรอ
พูดครับเหมือนเมื่อกี้ดิ เมื่อกี้ยังพูดครับอยู่เลย ร้อนไหมอ่ะ
ถึงมากเลย
ร้อนไหมล่ะ อากาศร้อนเนาะ
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่ได้
ฮะ อะไรนะ
อ่าไปเล่นรู้บ้านเหรอ
แม่ทำกับข้าวอยู่เขาขายของอยู่
บอกแม่ว่า
อะไรนะ
ตัวไม่ใช่อ่ะ
ใครกินข้าว ใครกินข้าว รอผัดไทยอยู่จ้า
โอ้ยถึงมากเลย
<laughs> พูดอะไรอ่ะ
หนาเป็นมีโอนะ
อะไรนะ รู้ไอโฟนรู้จัก iPhone ด้วยเหรอ รู้ได้ไงว่าถือ iPhone รู้ได้ไงว่าถือ iPhone
ไม่บอกไม่ได้
อ๋อไม่บอกอีก อ่ะแต่ ไม่บอกก็ไม่บอก ไปแล้วนะ
โอ้ยถึงมากเลย
อะไรนะ ไปแล้วนะ ไปละ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ดูครับ
พูดครับเลยนะ พูดเพราะเลยนะ
อ่า
ใส่ถุงก็ได้ ใส่
บอกแม่ว่า
อะไรนะ
โอ้ยถึงมากเลย
<laughs> ไว้จะบ้าเลยเหรอ อุ๊ยพูดขนาดนี้เลยเหรอ พูดรู้เรื่องเหรอ
บอกแม่ว่า
ฮะ
เราไปไหน
ใครไปไหนล่ะ ยังไม่ไปไหนยังไม่เสร็จ
โอ้ยฉันมากเลย
โอเครู้เรื่องไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจะไปแล้วเดี๋ยวจะเอาไปลงโซเชียล ให้เพื่อนๆด
บอกเองว่า
ู ว่าเธออ่ะ พูดภาษาคนรู้เรื่องและพูดครับด้วยอยากจะบอก
อ่า
โอเคปะ
ไปเองกูว่าบอก
ใครบอก ไม่มีใครบอก ฉันบอกเธอ
ไม่บอกไม่ได้
ไปแล้ว